กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมก็ ตำ ข้าวโพดกุ้งสดพี่น้อง ข้าวโพดกุ้งสดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง รสชาติเด็ดๆเลยพี่น้องเอ้ยเผ็ดๆคือเก่าพี่น้องน้ำปลาร้าหลายๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องมากินนำกันก่อนที่กินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวในกับพ่อครัวด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวในบ่ได้มานะพี่น้องเนาะ สาวในก็บ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะพ่อครัวก็เฮาคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้บ่ค่อยว่างก็สลับกันเข้าเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมาพี่น้องกินนำกัน กำลังหิวข้าวบรรยากาศยามแลงๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่มือเด้อคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยคนที่ไปกินดิบเด้อพี่น้องเด้ออันนี้กุ้งสดพี่น้องกุ้งดิบ มาพี่น้องมากินนำกัน พี่น้องกุ้งเด้งตัวใหญ่เลย ผักเฮาพี่น้องผักเอามาเป็นส่วนคือเก่าพี่น้อง ผักกาดหอม มะเขือ มะแตง แคบหมูนำพี่น้อง พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่เลยพี่น้อง เนี่ย พอดีลองท้องครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะแสบท้องพี่น้องมันเผ็ด เสียงอาจจะดังเลยพี่น้องเนาะ มันตะ ข้างนอกครับพี่น้อง ใช้ช้อนใช้มือเนาะพี่น้องเนาะ เสียงอาจจะดังนะเด้อพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ยามมื้อแลงพี่น้องเนาะ ในบ่มาบ่มีคนกินผักพี่น้อง เผ็ดแห้งพี่น้อง บ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้อง หมดพี่น้องกุ้ง เรียบร้อย กุ้งหมดพี่น้อง มันแต่เครื่องเทศ มันก็พวกกันย่างอยู่พี่น้อง เอาแล้วคลิปนี้ก็หมดพี่น้องนะ อิ่มคือเก่าพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นกันนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลเราพี่น้องเนาะเอากราบสวัสดีสบายดี